เรื่องต่อไปนะครับจะพาไปร้านขนมต้มคุณยายครับที่จังหวัดสมุทรสงคราม ขายขนมต้มโบราณครับเอาใจคนรุ่นใหม่เป็นไอเดียของอดีตช่างซ่อมคอมพิวเตอร์ครับ ขนมต้มโบราณที่ดูน่าทานนี้ครับเป็นของร้านขนมต้มคุณยาย ตั้งอยู่ที่ถนนเส้นบายพาสขาออกถนนพระราม2ตำบลบางแก้วอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงคราม เจ้าของร้านคือคุณสิทธิพงษ์โถรัตน์หรือพี่โอวัย 35 ปี อดีตช่างซ่อมคอมพิวเตอร์ที่ผันตัวเองมาขายขนมต้มโบราณเอาใจคนรุ่นใหม่คิดค้นขนมต้มแดงสไตล์ดังโงะของญี่ปุ่น จุดเด่นของขนมต้มที่นี่นะครับคือใช้มะพร้าวน้ำหอมเนื้ออ่อนแทนมะพร้าวทึนทึก เพราะมีความหอมและอ่อนนุ่มกว่า เน้นมะพร้าวน้ำหอมที่ไม่แข็งจนเกินไป และไม่อ่อนจนเป็นวุ้นกะลาต้องสีอ่อนนวลไม่เป็นสีคล้ำแก่ ที่เห็นอยู่นี้ครับเป็นขั้นตอนในการทำแป้ง ซึ่งแป้งมีความต่างจากที่อื่น คือใช้แป้งข้าวเหนียว อบควันเทียนให้มีกลิ่นหอม ใช้น้ำอุ่นนวดเพื่อไม่ให้แป้งแข็งและทำให้แป้งนุ่มนวลไม่กระด้าง ส่วนตัวไส้ซึ่งเป็นเนื้อกระฉีก ต้องใช้ความพิถีพิถันด้วยการใช้เนื้อมะพร้าวน้ำหอมขูดด้วยมือ เพื่อให้เนื้อนุ่มไม่กระด้างนำไปผัดกับน้ำตาลมะพร้าวแท้แม่กลอง ที่สั่งทำเป็นพิเศษจากสวน ไม่มีการผสมน้ำตาลทรายทำให้มีความหวานกลมกล่อมพอดีและไส้ไม่แข็ง และนี่คือขนมต้มแดงดังโงะสไตล์ญี่ปุ่น ที่กำลังได้รับความนิยมอยู่ในตอนนี้ เนื้อแป้งสไตล์มิทาราชิดังโงะปั้นกลมนำไปต้มจนสุก มีการใช้หัวพ่นไฟเพื่อให้ขนมต้มแดงดังโงะมีความไหม้นิดๆ เหมือนขนมดังโงะของญี่ปุ่นที่นำไปย่างไฟให้เกรียมนิดๆเพื่อความนุ่มหนึบ ราดด้วยซอสขนมต้มแดงสูตรลับจากทางร้านที่มีวัตถุดิบหลักเป็นน้ำตาลมะพร้าวและเนื้อมะพร้าวอ่อน ขายอยู่ที่กล่องละ 3 ไม้ 9 ลูกราคา 50 บาท ขนมทุกอย่างของทางร้านหวานกำลังดี และมีความหอมหวานจากน้ำตาลมะพร้าวแม่กลอง ไม่มากหรือน้อยจนเกินไป ส่วนขนมต้มโบราณกล่องเล็ก 5 ชิ้น 50 บาท กล่องใหญ่ 8 ชิ้น 80 บาท ราคาชิ้นละ 10 บาทเหมือนกัน เราไปคุยกับพี่โอเจ้าของร้านขนมต้มคุณยายกันเลยครับ สวัสดีครับพี่โอครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
ครับสวัสดีครับชื่อโอจากร้านขนมต้มคุณยายนะครับเดิมที่บ้านทำขนมไทยโบราณกันอยู่แล้วก็เลยเอาสูตรจากคุณยายมาปรับปรุงต่อยอดครับ
ขนมต้มคุณยายมีความพิเศษยังไงครับพี่ อธิบายหน่อยครับ
ขนมตัวนี้จึงเป็นจุดเด่นของร้านครับจะมีความหอมของมะพร้าวนะครับแล้วก็เนื้อมะพร้าวด้านในนะครับนึ่งสุกด้วยน้ำมะพร้าวนะครับจะทำให้มีกลิ่นเหมือนกับมะพร้าวสดใหม่อยู่เสมอนะครับ
ขนมต้มสูตรโบราณต่างจากขนมต้มสูตรที่พี่โอประยุกต์ใหม่ยังไงครับ
สูตรโบราณเดิมจะเป็นมะพร้าวทึนทึกก็คือเรามาต่อยอดปรับเปลี่ยนเป็นมะพร้าวอ่อนทั้งไส้ด้านในแล้วก็มะพร้าวคลุกด้านนอกนะครับ
จุดเด่นของร้านขนมต้มคุณยายคืออะไรครับ
จุดเด่นของที่ร้านนะครับใช้มะพร้าวจากพื้นที่ปลูกในจังหวัดสมุทรสงครามนะครับซึ่งเป็นพื้นที่ปลูกมะพร้าวที่ดีที่สุดในประเทศไทยนะครับแล้วก็ไส้ขนมผัดด้วยน้ำตาลมะพร้าวจากแหล่งน้ำตาลที่ดีที่สุดในประเทศไทยเหมือนกันครับ
ร้านตั้งอยู่ที่ไหนครับ
ครับร้านขนมต้มคุณยายนะครับตั้งอยู่หลังบิ๊กซีสมุทรสงครามนะครับเปิด 9 โมงเช้าหยุดทุกวันพุธนะครับสามารถเข้ามาซื้อได้เลยนะครับถ้ารับช่วงบ่ายสามารถโทรมาจองได้เบอร์โทร 061 ครับ 797 8245 สามารถ add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับ
สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ผมก็สามารถติดตามได้ทาง Facebook ของทางร้านที่ขึ้นตามหน้าจอได้เลยนะครับ ถ้าเธอไม่ชอบขนมต้ม หันมาชอบผมก็ได้นะ ครับผม